สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแสนน้ำผึ้งสมเท้า นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอเปือยน้อย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับสวนองุ่นผาอ๊อด หมู่ 1 ตำบลเปือยน้อย อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สวนองุ่นผาอ๊อดนะคะ อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น ชื่อกนกอร มีวงศ์วิทยาค่ะ การคนหนึ่งเพิ่นมาแนะนำให้ปลูก เพิ่นอยู่เชียงใหม่
จ้ะ
เพิ่นเคยปลูกองุ่นมาก่อน เพิ่นพันธุ์อันของโครงการหลวง พันธุ์นี้องุ่นเป็น Beauty Seedless เป็นพันธุ์ไร้เมล็ด
ก่อนหน้าที่สิเฮ็ด ก่อนหน้าที่สิแบบว่าเริ่มปลูกองุ่นเนี่ยจ้ะ เฮ็ดอิหยังอยู่ก่อนหน้านี้
อ๋อ ก็ตอนนั้นก็ทำงานอยู่กรุงเทพฯ แล้วค่ะ ก็ออกมาอยู่บ้านได้ 2 ปี ก็เริ่มปลูก
ก็เลยมีนักวิชาการเขามาให้คำแนะนำมาจ้ะ แล้วเพิ่นพาไปเบิ่งงาน
คือเริ่มแรกเลยนี่คืออยากปลูกอินทผลัม ก็เคยเห็นเพิ่นลงไว้ ก็เลยลองโทรไปหาเพิ่น แต่บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า อินทผลัมอ่ะ บ่อยากให้ปลูกปานใด อยากให้ปลูกองุ่นดีกว่า ประมาณนี้ค่ะ
จ้ะ พันธุ์นี่เฮารับมาจากเพิ่นเลยบ่จ้ะ
แม่นค่ะ พันธุ์แบบของโครงการหลวงอะค่ะ
ของโครงการหลวง
ปลูกจักปีแล้วคะ
ปลูกจักปี อันนี้ได้ 3 ปีกว่าแล้วค่ะ จะเข้า 4 ปีละ
ผลผลิตเก็บได้ประมาณปีละจักรอบจ้ะ
ปีหนึ่งสองรอบค่ะ
รอบละประมาณจักกิโลจ้ะ
รอบละประมาณกี่กิโล มันขึ้นอยู่กับอากาศนำเนาะ แปรปรวน ก็สิ 30 40 แล้วแต่ 50 ก็มีค่ะ แล้วแต่ แต่ก็บ่ได้มากมายค่ะ
ค่ะ
ก็เรียนรู้ ยังเรียนรู้อยู่ไปเรื่อยๆ
ส่วนมากแล้วปัญหาที่เฮาพบคืออิหยังแน่จ้ะ
กับเพลี้ยไฟลายแดงเป็นตัวแรกเลย
แล้วเฮาเอาอิหยังป้องกันดูแลแน่จ้ะ
ก็หมักด้วยอิหยังอ่ะ มียาฉุน มีเหล้าขาว แล้วก็ส้มควันไม้ แล้วก็ กันรานี่สิใช้น้ำซาวข้าวกับน้ำคั้นส้มผักเนี่ย
อืม
เป็นถือว่าเป็นนาโนเนาะ
เป็นชีวภาพ
<laughs> เป็นชีวภาพ
เราได้
ก็สลับรับสลับกันไปค่ะ
เราได้ใบรับรองบ่ค่ะเราได้มาตรฐานหยัง
ได้ อ๋อได้
GAP
GAP ค่ะ อันดับแรกอะปรับปรุงดินก่อนเลยค่ะ เพราะอันนี้ประสบการณ์คือดินบ่ดีเอามาลงเลย มันก็สิหนัก ไปได้ช้า
จ้า อันนี้ปรับปรุงจั่งใดก่อนค่ะหนิง
อันนี้คือ ปลูกแล้วจังมาปรับปรุงโดยการหมักแล้วก็ใส่น้ำขี้งัวรดแล้วก็น้ำหมักต่างๆน้ำหมักปลาเนี่ยค่ะ
จ้า
แล้วก็ น้ำจุลินทรีย์แสง
อืม ส่วนมากแล้วเราก็ใช้วัสดุในครัวเรือนเศษเหลือหยังเรามา
กับสลับกันไป แม่นค่ะแม่น
ใช้เนาะจ้ะ
แม่นใบไม้แกบเมื่อเอามาหมัก แล้วก็ให้เขา ลงไปเรื่อยๆ
อืม
เคมีก็จะมีครั้งแรกที่ปลูก ที่แรกปีแรกเลย
จ้ะ
ก็ใส่ปุ๋ยทั่วไปอะสูตร15-15เนี่ย พอปีที่สองก็บ่เริ่มบ่อยากใส่ก็เปลี่ยนเป็นใส่แตะมูนี่อย่างเดียว
อืม
อยากปรับปรุงดินให้มันดีเองไปจั่งซี้นะ
อันนี้มีการจำหน่ายท่อนพันธุ์จำหน่ายหยังบ่คะหรือว่าจำหน่ายตั้งแต่ลูกมันก่อน
จำหน่ายตั้งแต่ลูกมันก่อนค่ะ
อืม
ท่อนพันธุ์เราต้องมีต้นป่า
อืม
แล้วก็เอาพันธุ์เนี่ยไป
ไปเสียบ
ติดตาต้นป่า ถ้าแต่ตอนเนี้ยถ้าขยายเองอ่ะ พอได้ก็คือตอนต้นป่าอันใดที่มันมีรากออกต้นป่านำก็เอาตอนเราจังให้มันติดแม่นพอมันติดแล้วก็ไปเอาพันธุ์ดีมาเสียบแล้วก็ยังไปปลูกใหม่ค่ะคือต้นป่าปลูกไว้รอพันธุ์ดีไปเสียบ
คือแบบนี้บ่จ้ะ